นี่
ใช้น้ำมันเก่าไว้ใช้บังคลามเห็นหน้า
บังคลามเหรอ
ฮะ
บังคลามเดี๋ยวถามเพิ่นมีบ่เพิ่นขาย
ไปไปถามมึงเหรอน่ะ
เออไปไปถามนำกันเนาะ
อืม
มักอยู่บ่แหละมางยังนี่จะเอิด
กูมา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 หุ่นหุ่น กูใช้นั่งบังคลามมันบอกเป็นใช้ก็จะขายอยู่ใช้
ไม่ใช่
มีบังคลามอยู่บ่
เพิ่นจะกินหมังคลาม
ในรถจังหันน่ะมีนั่งอยู่นะฮะในรถจังมีอยู่ดอก
นี่
มาอย่างยัง เอาอยากกินยังจะชื่อให้กินเอาเด้อ ผมจะโบฟังตอนน่ะ
ไปนั่งไปซื้อไปไปซื้อเดียวนี่ไปนั่งบังคลามไปไปซื้อเดียวไปซื้อเดียว
ขี่รถมาห้าสิบหลัก
อืมเอามาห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 าบ่พ่อคำดอกนั่งข้าวเดียวต้องไปซื้อไป
ไปน้ำกันติ
ไปใส่
ไปน้ำกันนี่แหละ
ไปหาสิบหลักเป็น
ไปน้ำข่อย
ไปใส่
เจ้า ไปซื้อบังคลามนี่แหละ
บังคลามปฏิปะ
ไปติ
ปฏิ
ไปติขึ้นรถ ไปหาแม่สอนเลย
บ่ผมบ่ไปแล้วกันไปหาไม่ซ้อนบ่ไปจะดีเลย
เบิ่งบ่แม่สอนสิเอาให้เบิ่งเบิ่งบ่เล่า เออเบิ่งเนาะเบิ่งสิไปเอามาให้เบิ่งเด้อแม่สอนเด้อ
ดูกับเชือกลำโบก
ตอนนี้กำลังให้เพิ่นเบิ่งคลิปแม่เพิ่นเนาะ
เออไม่ยังแม่จะมายัง
เออ
จะมายัง
โอ้ยหล่อน้ำแม่
บ่เสียงแห้ง
เออจือจือจะมายัง จะมายังกับ มาจะมาจะนอนจะ นอนนกข้ามแป้งคนละกับกับอีติวฮะนอนอยู่ไส สิไปเกี่ยวน้ำอีติวนะกูไม่อยากเห็นหรอกอีติวฮะ ผีบ้าฮะ โอ้จะสิไปนอนกับอีติวบ่จะสิไปนอนอยู่ไส
อืม
จะสิไปเกี่ยวน้ำอีติวนะกูไม่อยากเห็นหรอกอีติวฮะอีผีบ้าฮะ
แม่จะบอกว่าจะได้
เออแล้วว่านอนอยู่ข้ามแป้งกันนอนแล้วว่า
แล้วบอกให้เจ้าละฮะแล้วว่าจะไปนอนอยู่ไสแล้วถาม
ก่อนนะ กูหันได้ค้างข่อยมือหนึ่งนี่
นี่เด้ นี่เด้แล้วว่าจะได้ นี่แล้วว่าจะได้
พยายามนั่นแน่โอ้มันธรรมดาเลยแหละ
เออเพนน่ะก็สิไปย่ามเจะอยู่เด้อแม่เด้อก็สิไปย่ามเจะอยู่ดอกเด้อ
เออ
ก็สิไปย่ามเจะอยู่ดอกกับอีติวหัน
ไปตีไปมือนี่ไปบ่
ไปหาไผ
หาแม่เจ้า
มอนา
พอสีจ้างเฮือให้เจ้า
มอนา
เจ้าคิดฮอดแล้วอยู่บ่
นั่งซื้อบังคลามกูกินเด้อนั่งกูอยากบังคลามนะลูกเด้อ
เออพอมาอีกก็ซื้อไปให้เจ้าเด้อ
ซื้อซื้อมื้อแรกเด้อนั่งเด้อ
มือแรกมันก็คำแล้วข้ามสามขอยไปขอยมา
หากบ่พอคำนะนั่งเลยซื้อข้าวเดียว
ข้าวเดียวใช่ไหม
บอกเขาแม่แน่บอกเขาแม่แน่นะบอก
เออ แม่ย่างข่อยก็อยู่ข้ามแป้งหั่นน่ะแม่เออข่อยสิเมื่อย่ามจะอยู่ดอกเด้อข่อยสิเมื่อกับอีติวเด้อข่อยสิเมื่อกับอีอีอีนั่นเด้อ
งั้นก็อีติว
เมื่อบ่มากับอีติวพี่บ่าอีติวให้
อืม อืมแม่เพิ่นเพิ่นบอกนะแม่เพิ่น
อืม มาป่าเอาเอา
ป่อนแล้วเจตี้ป่อนบักได้แซงแล้วเดตี้แม่จ้ะ
อ่ามาแข้งแรกแข้งนะแม่เอา เอากินเอาเอากินกับอีติวเอาเอา
เออกินกิน เด้เด้แม่จะว่าย่ำจะเห็นแล้วจะแลนแม่นบ่
บ่ข่อยบ่ได้แล่นดอกนางเอ้ย
เออเด้แม่จะละเปล่า
แล้วว่า แล้วเจ้าได้เจ้าได้เงินไล่เจ้าก็สิไปให้เรา
อันนั้นบ่นางแม่ข่อยได้ก็อยู่เป็นสว่างคุณสว่างเนาะ
แม่น
แม่นแม่ซอนเนาะ
เออแม่ หมอนาแม่สอนแม่ข่อย
แม่ซอน เออนี่เด้นี่เด้แม่เพิ่น
มาได้อยู่นะก็อยู่กับอีเฮ็ดบ่นะ
อยู่กับอีแฮนสองคน
โอ้
แล้วว่าฝากเงินซื้อยาให้ในเด้อแล้วว่า
แล้วว่าบ่
เออแล้วว่า
อืม
เออแล้วก็ว่าอยู่ดอก
แต่ว่า
เออ
เฒ่าแล้วบ่ค่อยสบายแล้วเจ้าหาเงินได้เจ้าก็สิให้เราอยู่บ่ล่ะวะ
อืมก็ให้ให้เด้อนะเอ้ย
อืม
ให้ได้เจ้าสิไป
งามไรสิเมื่อหาแม่ค่ะ
ยังอีกยังอีกสองสามวันก็สิได้มื้อดอกนะเอ้ยสองสามวันพุ่นแหล้ว
สองสามบ้านถูก
เจ้าก็เมื่อเด้อ
เสียหอด ไอ้ยังแดง
แต่บางครั้งบางเดียวนะนี่สามบาท
จะได้สามบาท
เออสามบาท
ของเพลงนี่ของเพลงของข้าง
มันซื้อไว้คุณรู้พนังมาบังคลาม
เออเขาจะหอมเพลงสื่อมาให้
ซื้อซื้อมื้อแรกบ่นะบ่พอคำตีมื้อแรกนี่
ก็มันไปมันก็คำมันเด้
บ่พอบ่พอพอคำนะนั่งข้าวเดียวมึงดอกไปซื้ออยู่เซ่นี่ไปไป กูสิทากูบ่บ่กูสิทาบังคลามนี่ไปไปว่าไป
เฮ้กินขนมก่อนดีนี่
กูสิทาเอาอยู่นี่
ซื้อขนมก่อนเลย
บ่ข่อยบ่อยากขนมดอกบ่บ่บ่ข่อยบ่อยากดอก ไม่เพชรไม่เพชรอยู่แซ่บ
โอ้ยตินเนี่ยไม่ถาม โอ้ยตินเขา
บ้านข้าวเมาไม่เพชร
ร้องเพลงให้ฟังแหน่
ห้องเพลงพาเอ้ยพา
อืม
ฟ้าเอ้ยฟ้าถ่วมถ่วมกระยาแม่มัน
โอ้ยเนตี้โอ้ยเนตี้
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าถ่วมถ่วมกระยาแม่มัน
เออมาน้องย่ามาโตมือเลยดิ เฮ้ยน้ำมาดีน้ำจะได้ดิเนี่ย
ซื้อซื้อมือแรงกระไรพ่อนั่งบังคลาม
แรงบ่ไรมือหนามากก่อนจะซื้อให้
เออนี่อันนั้นเป็นสองพัน
สามเมื่อหอดก็มากก็ทำแล้ว
ทำเลยนั่งเนาะ
บ่ฮู้ว่าจะยาถ้ายาก็ซื้อมาให้เนาะ
บังมาแล้วพ่อนั่งบังคลามวะ ไป
นั่นแต่ว่าสบายชีพ
นะฮะอาจจะมีเด้อลูกเด้อ
ถอดใส่เด็กไม่ได้ติ
ซื้อซื้อซื้อมาเด้อนั่งเด้อ
บ่บ่ ชื่อมาบ่
อืม
มาตัวยังแน่
อันนั้นเด้อนั่งเด็กนึงกับเด็กสามนั่งเอาไปไปอันนั้นเด้อนั่งพอเด็กวันนั้นสองสองหาสอง
สองหาสอง
เออ
มา
เอ้ย
พอตะเคนจะเคยขี่บ่มาพอตะเคนผีบ้า
ใช้ไว้ที่หมวกค่ะ
บ่นั่งบ่ละ
สุดสุดคือมาซี่แจ๊ดแถวมาแต่ใส่สุดค่ะ
สุดมันได้นั่งสุดข่อยเองนี่นะ
สุดเจ้าเอง
บ้านบ้านบ้านใช่นั่งบ้านเจ้าฮะ
รักเกตนี่คือกระบุญบาทนะนี่
กูรักเจ็ดบ่ ฮะ
เดือนสองเดือนสามกระบุญบาท
บ้านบ้านยัง
บาทจัดสรร
นี่ยังหนังอ่ะ
พอลำเดือ บาทมีไหนพอลำเดือ
มียังหนั่งบ้านจะมีมอดำเดือบ่
จะยื้อพออยู่บ่
ยื้อเด้อเฮ้ย นั่งโตโตโตโทโลกหลายบ่นั่งมอดำเดือ
สองคน
โตโตโกงจะคน
ตัวโกงคนหนึ่ง
พอพอกับมีผู้เดียวบ่นั่งพอ แม่ได้ล่ะ
แม่ผู้เดียว
พอได้ล่ะ
พอผู้เดียว
โอ้พอพอกับมีผู้เดียวคนเดียวเฮ้ยพอ
โอ้ยเต้โอ้ยเต้โอ้ยแม่
มาเต้น
โอ้ย
เต้นให้เบิ่งไงเด้อ
ฟ้าเอ้ยฟ้าผู้สองสองกับยาแม่มัน
อ่ายังขึ้นเต้นให้เบิ่งเด้
ขอย่ำเต้นละบาทนี่นะ
น้อยตัวเพลงอ่ะ เพลง
โอ้
น่ะ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าตัวประกอบกับยาแม่มัน
มา ตึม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 เดินนางเดินเนี่ยเดินเดินนางเดิน
อันนั้นบ่นั่งได้บ่หางเครื่อง
เดินนางเดินเดินนางเดินดิ
เออ
หลายหลายเอา
นั่งได้บ่หางเครื่องบ่ดำเดือ อันนั้นบ่นั่งได้บ่หางเครื่องโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสวมบ่สวมกับยาแม่มัน
Two, three.
กูมักกูมักมึงไม่เศร้านั่ง ขอขอเงินใบเศร้าแน่ อันนั้นอันนั้นเด้อนั่งให้มึงซื้อมาไอ้เด้อมืออื่นบังคลามมืออื่นเด้อ
อืม
ไปเสะ
สวยมาก
มาเต้นเด้อดังเดินนำกันนะอะไรจะไม่เนี่ย อาพี่มาเต้นเด้อดังเดินนำกัน
เออแล้วสิชื่อบังคลามให้จ้ะ ตัวนี้เออ
ซื้อซื้อมาแล้ว
เออมาเต็ดน้ำดาวเลยติ
ยายพาไปโรงเรียนแล้วอาจารย์
เอาให้ตี้
แล้วจะได้ปลาโคอีกอ่ะโอ้ยป้าเอ้ยป้าห้องสวมเมื่อสวมกะยาแม่มัน
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อคือคือคือเอาเด้อนางเด้อเลยตี้
เด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อ
เด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เด้อนั่งเด้อตึงตึง
เอาตึ้งตึ้งเลยตี้ตึ้งตึ้ง
เด้อนั่งเด้อตึงตึง
ไปทางข้างทางข้างทางข้าง ไปทางข้าง
ขอขอเงินใบซ่า
เยียบ
โอ้ย นั่งนั่ง
เอ้ย
อะไรนั่ง
ยาแม่
ไปเบิ่งหมอลำเลียงว่านั่ง
ไปน้ำกันที่เฮา ไปน้ำกันไปบ่
กูมากูมาเงินใบซ่านั่ง อันนั้นได้นั่งบุญบรรลุงผู้ข้าจะข้าจะบ่มีหมอลำเดือได้นะใบซ่า
ขอขอเงินใบบ่ นี่ เจ็ดพันนี่ท่านผู้ชม โอ้ยเพิ่นเลือกไม่ถามเพิ่นเลือก
สแกน แต่ละมือเจ้านอนอยู่ใช่
เขาเคยนอนเขาก็นอนอยู่ข้างแตงเลย
แล้วนอนแบบใดแม่จะฟังมาถาม แต่เจ้าอยู่แบบใดเป็นแบบใดแล้วว่าเราเป็นห่วง
แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นห่วงก็จะรบแม่
อืมแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็ฮักเจ้า
แล้วก็หักที่กันเท่านั้นแล้วก็หักแล้วเลยเอามามานั่งกันในถุงไอ้กูแน่
ฮะ
เขาเมาหัน
เจ้ามีบ่อนนอนอยู่บ่
เขาจะมีเลยบนนอนพอโฮมเขาจะมี
พาไปเบิ่งในตี้ถ้ามันบ่งามค่อยซื้อ
เอาไหม
บ่บ่
ให้ใหม่ เป็นหยัง ไปเบิ่งเลยว่ามันบ่งามเขาก็พาไปซื้อใหม่โอ้นี่บ่ข้าวเมา
อืมอีนั่งขมเมาอ่อนๆ
เออข้าวเหมา เออเอาถุงหนึ่ง
ใส่กินโซ่แน่กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่ กินก่อนกินก่อน
บ่ได้ไปยังกินไปยังกินข้าวเมาวะ อีเด้ออีนั่งเด้อให้เจะรับเจะรั่วเด้อเด้อ
จะเอาไปเห็นอย่างไรถุงแท้
บ่นั่งกูจะไปไปกินกูอยาก
บ่ กินกับไผ่
จะมาบอกก็กินให้เบิ่งแน่ตี้
กินกับไผ่แหละ
มานั่งเอาไปเอาไปทิ้งในถุงหันเฮ้ย
เอากินก่อนตี้ล่ะว่ากินแบบใด
บ่นั่งกูกับบ่ท่านอยากนั่งกูจะไปกินมาได้
บ่ มื้อแรงบ่ ไปที่ไปเมืองหมองนอนเจ้า พอชี
บ่นั่งว่าไปเบิ่งนะ
เอามึงที่ซื้อมาให้เจ้าหันเด้ซื้อหมองนอนมาให้เจ้าบ่เอาบ่ของนอน
นั่งได้บ่หางเครื่องมอรำเดืองบ้านเจ้าหัน
หลาย
หลายเด้อหาง
เออเขาจะสิไปเขาสิมาหาบเจ้า
บ่นั่งกูบ่ไปดอก
ไปบ่ อ่า
บ่นั่งกูบ่ไปดอกกูสิทาเบิ่งบุญมานุ่งนุ่งนี่นะว่าบ่ได้ไปง่ายดอก
มันสิแตกแล้วสุหันหลาย
หมอ
อืม โอ้ได้ของกินหลายเป็นหลายใช้มีหยังแน่ค่ะ ให้กินในตี้ขนมบังมี่ค่ะนี่ขนมบังมี่ของเจ้า
บ่นั่งบ่ได้จะเอาไปกินบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่โอ
อืม้
ข่อยยังซื้อข้าวเมาให้เจ้ากิน เนาะ
อืม
แทนที่สิได้ปันกันแน่
ซื้อยังมาให้กินเอาเงินมาให้ พร้อม
เออ
อืม
ขอกินน้อยเดียวกับบ่หลาย
แบ่งกันในตี้เนาะเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เงินเพิ่นก็ให้พ่อแห้ เงินเพิ่นก็ให้การเพิ่นกินนำแม่ติ
กินในตี้
อืม
ข่อยอยากข่อยมักขนมบักหมี่เขาให้จะให้บ่
อืม
บ่ให้บ่
อืม
เอาให้กินคนเดียว
เพิ่นสิเพิ่นสิมาซื้อข้าวหลามมาฝากให้เสียหน้าให้เพิ่นกินแหน่ ให้เพิ่นกินเชื่อดู
อืม
อืมให้กินแน่ก็บ
เอามาซื้อเงินว่า
่
จะคนไม่ได้เขาจับคนเขาจะมาซื้อเงินนะ
ให้ละเด้อันนี้ใจข้าวเมา
ฮะ ยายเขาเมานี่เขาไม่เฒ่า เอาเงินไปเฮ็ดหยังหลายแต่เงินค่ะ
นี่นะนั่งกูจะไปท่านบุญมันนุ่งนู่นี่นะนั่งจะไปท่านบุญน้ำเพลิน
โอ้เอาไปให้วัดบ่
อืม
โอ้ เสือให้หายเสือ
เสือข่อยเองเลยนะ
บ่ เกิบได้เอาซื้อไหมบ่เกิบ ซื้อเอาไหมบ่เกิบ
บ่เกิบเกิบเกิบข่อยเอง
อันนี้เอาซื้อไหมบ่เขาได้ซื้อให้
ซื้อไม่เห็นอีนะเลย
โอ้จะอยากได้อยู่นอกเกิบเนาะสิเอามาให้เด้อก็บังข้าวหลามแม่นบ่
อืมมันเด็กกับมันก็บังคลามบังหนึ่ง
เออคันมาอีกเอาบังข้าวหลามกับเกิบ
ซื้อ ซื้อซื้อมาอีดีแล้วนั่งบังคลามมืออื่นเด้อ
อืม บังข้าวหลาม
ยศตัวข่อยได้หรอ
คันเจ้าคันเจ้าเมื่อหาแม่เจ้าข่อยบ่ตัว อืมเจ้าจะตัวข่อยไหล
อืม อืม
นี่บ่เมื่อน้ำกันน่ะก็มาน้ำกันนี่บ่
อืม อืม
หรือว่าจะอยู่เมื่อนอนอยู่เฮือนเจ้าก็เมื่อหรือว่าเมื่อยามแม่เจ้าแล้วก็มาก็ได้
อ๋อ
เมื่อยามบ่หรือว่าเมื่ออยู่เลย
นะเออนะแต่เมื่อแต่เมื่ออยู่เด้อเด้อเลย
เออ เดี๋ยวบ่ตัวแต่ว่า
มันนะขอบ่ตัวขอบ่ตัวจะดอกหน้าเลย
เออมื้ออื่นบ่ให้ข่อยมามื้อใด
พี่นาผมจะมา
ฮะ
พี่นา
ปี
ว่าไปว่ามาปีหน้า จะให้เจ้าไปยามแม่เจ้าเด้แล้วก็เท่าไล่แล้ว
เป็นมาแค่ มาแสดงแชง อืม
แสบเนาะหนังมาแต่มึงซื้อมาแต่เสะบ่น่ะ
อืมซื้อมาให้เจ้าโดยเฉพาะ
อืม
อืม โอ้กินข้าวกับป่นกบบ่มื้อนี้ โอ้
เออเมื่อกี้จะคือไปยืนเต้นอยู่หันมันเข้าเฮ็ดยังอยู่หัน
<laughs> เบิ่งขายหยังแหน่ ฮะ ใช่ โอ้โตคือว่าโตเป็น เอาบ๊ายบายเลยดิ
จะนั่งให้จะมีเด้อนั่งเด้อลูกเด้อ
เบบี้ บาย